แฟนนางงามชาวอินเดียแห่ต้อนรับราเชลคุปตา มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์อินเดียลงยับใส่นางงามเมียนมา กล่าวเธอคือมิสดราม่าแห่งปี STR Top TV สวัสดีครับ ก็ต้องบอกว่าแฟนนางงามชาวอินเดียนะครับแห่ต้อนรับนางงามอินเดีย ราเชลกันนะครับก็สมมงนะครับสมกับความยิ่งใหญ่ของรายการเลยทีเดียวนะครับ คือพวกเขานะครับดีใจมากๆกับการคว้ามงรายการนี้นะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นมิสแกรนด์อินเดียคนแรกนะครับ ที่คว้ามงนี้มาครองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเธอทำทุกอย่างออกมาดีมากๆนะครับ ยอดเยี่ยมเลย เธอ perfect นะครับ สวยแล้วก็มารยาทดีอีกด้วยนะครับ ไม่มีอะไรค้านสายตาจริงๆนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ต้องบอกว่าทัวร์อินเดียลงใส่นางงามเมียนมายับเลยนะครับ ที่แสดงความไม่พอใจนะครับกับการคว้ารองอันดับสองในครั้งนี้นะครับ อย่างเช่นท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดซึ่งเขาคนนี้นะครับ ได้มาคอมเมนต์ใน ไอ จี ของ Miss Grand นะครับ ได้โปรดหยุดโพสเธอ เราไม่ต้องการเห็นเธอ ซึ่งชาวอินเดียท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าทำไมเมียนมาเป็นแบบนี้ แล้วผู้สมัครคนอื่นล่ะไม่มีอะไรแบบนี้เลยนะ ในขณะที่ชาวอินเดียท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า ทัศนคติของเธอช่างแย่มากๆ และคนนี้นะครับมาบอกว่ามิสดราม่าแห่งปี ในขณะที่ชาวอินเดียท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า เพื่อนชาวเมียนมาที่รักของฉัน ฉันรู้ว่ามันยากสำหรับคุณ แต่หวังดีกับคุณราชินี หวังว่าในอนาคตอันใกล้ เธอจะแกร่งขึ้น รักมากมายจากอินเดีย ซึ่งท่านต่อมานะครับ ชาวอินเดียท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าประวัติศาสตร์การประกวดไหนๆไม่เหมือนครั้งนี้ มิสแกรนด์แสดงท่าทีที่ไม่พอใจ คว้ามงกุฎอันดับสามกลับบ้านไปสำหรับมนุษย์ที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพ หยาบคาย ทัศนคติแย่ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่าดูเหนื่อยเพราะเธอแสดงละครได้เก่งมาก และชาวอินเดียท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าสาวๆเธอสวยจริง แต่ทัศนคติของเธอมันไม่ได้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า ได้โปรดหยุดเธอ เธอควรคิดบวกให้มากๆ ซึ่งชาวอินเดียท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ทัศนคติแย่ แต่ติดห้าอันดับแรก ในขณะที่บางคนที่มีความสามารถมากกว่านี้กลับไม่เข้ารอบ ซึ่งชาวอินเดียท่านนี้นะครับก็กล่าวว่าเธอเป็นเพียงรองชนะเลิศอันดับสอง แต่ทำดราม่ามากมาย ลองจินตนาการว่าเธออยู่แล้วก็จับมือกับราเชลของฉัน แต่เธอกลับไม่ทำ กลับเดินออกไป ซึ่งชาวอินเดียท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวต่อไปว่า นอกเหนือจากการประกวดนางงาม ยังมีนางงามอีกมากมายที่พวกเขาอ่อนน้อมถ่อมตนและยอมรับความพ่ายแพ้ แต่คุณทัศนคติไม่ดีเลย คุณเป็นแบบนั้นเสมอ ซึ่งท่านต่อมานะครับ ชาวอินเดียท่านนี้ก็มากล่าวว่า เธอเป็นโรคหลงตัวเอง เป็นภาวะสุขภาพจิตที่ต้องการความเรียกร้องจากผู้คนอย่างไม่มีเหตุผล พวกเขาต้องการเรียกร้องความสนใจมากเกินไป และต้องการให้ผู้ชมชื่นชมพวกเขา ผู้คนเป็นโรคขาดความสามารถในการเข้าใจ หรือใส่ใจความรู้สึกผู้อื่น เบื้องหลังหน้ากากความมั่นของเธอมันสุดขั้วไม่มีความอดทนต่อการวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งชาวอินเดียท่านต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่าเธอดราม่ามากมาย แสดงการหลั่งน้ำตาออกมา ซึ่งท่านต่อมานะครับ ชาวอินเดียท่านนี้มากล่าวว่า ทัศนคติควรอยู่เหนือคุณสมบัติ สาวคนนี้เอาแต่ใจเย่อหยิ่งเกินไป และเอ็นดีของเธอเช่นกัน ต่อให้เธอมีทักษะบนเวทีแค่ไหน นิสัยของเธอก็ไม่ได้ เอาชนะใจผู้คนไม่ได้ คุณมีจิตใจและวิสัยทัศน์ที่แย่มากๆ ซึ่งท่านต่อมานะครับ คนนี้มากล่าวว่า เธอเล่นละครแย่ๆ ทัศนคติแย่ๆ ซึ่งท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ราชินีแห่งดราม่า ซึ่งชาวอินเดียท่านต่อมานะครับ ท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปอีกว่า คุณสามารถร้องไห้ได้ตามที่ต้องการ แต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นี้ได้ มิสแกรนด์อินเดียคือที่หนึ่ง ในขณะที่ชาวอินเดียท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า คุณถูกทำเครื่องหมายตลอดกาลไม่คู่ควรกับมงกุฎ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะไม่มีมงกุฎ ไม่ว่าคุณจะเข้าร่วม Miss World หรือ Miss Universe ผู้คนจะไม่ลืมเกี่ยวกับทัศนคติที่ไม่ดีของคุณ และวิธีที่คุณทำให้ชื่อประเทศของคุณเป็นมลทิน เมียนมา ช่างน่าอายที่คุณไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ แม้ว่าคุณจะอายุเพียง สิบแปด ปี ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้คนจะเข้าใจเกี่ยวกับอายุของคุณในวัยนี้ คุณจะไม่คว้ามงอีกต่อไป อยู่แค่ในพม่า เพราะนั่นคือที่ที่คุณควรอยู่ ไม่ใช่สำหรับ Miss World หรือ Miss Universe ซึ่งท่านนี้นะครับก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ฉันคิดว่าเธอควรถูกแบนจากการแข่งขันรายการอื่นๆด้วย ในขณะที่ชาวอินเดียท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าหยุดกับข้ออ้างเรื่องอายุสาววัยรุ่นหลายคนได้แข่งขันและแพ้ในการประกวด แต่ไม่มีใครทำตัวแบบนี้ และชาวอินเดียท่านนี้นะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่าคุณต้องเรียนรู้ในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้คุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่แกล้งทำเป็นว่าคุณสมควรได้รับทุกอย่าง ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่ชอบเธอ คนเอเชียบางคนก็ไม่ชอบเธอ ยิ่งไปยุโรปยิ่งไม่ชอบเธอ และชาวอินเดียท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่าฉันได้ดูรายการนี้ แต่คุณมีคุณสมบัติอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าคุณสมควรชนะ จะชนะได้อย่างไรถ้าคุณทำตัวเย่อหยิ่ง และเห็นแก่ตัวทำตัวเหมือนเธอเป็นควีนควีนที่แท้จริงคือคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนสามารถเข้าถึงผู้คนได้ เรียนรู้สิ่งนั้นก่อนที่คิดว่าตัวเองดีที่สุดแข่งขันกับตัวเองก่อนที่จะไปเอาชนะใคร ซึ่งชาวอินเดียท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าคุณอายุเพียงสิบแปดปี วันหนึ่งคุณจะต้องมองย้อนกลับไปในการกระทำครั้งนี้ของคุณ แล้วคุณจะผิดหวังในตัวเองสำหรับวิธีที่คุณทำซึ่งท่านต่อมานะครับแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า เธอคือรามา มิสรามาผู้ชนะที่แท้จริงซึ่งชาวอินเดียท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมคุณถึงคิดว่าคุณสมควรได้รับมงอันดับหนึ่ง ซึ่งคุณยังไม่โตและไม่ยอมรับความจริงได้คุณกล้าทำแบบนั้นฉันแปลกใจจริงๆและชาวอินเดียท่านนี้นะครับมากล่าวว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณทำตัวแบบนี้คุณทำตัวคุณเองใช่ผู้คนนึกถึงสิ่งที่คุณทำอยู่เสมอ ความจริงก็คือคุณยังเด็กทางจิตใจและอารมณ์นี่แค่แสดงให้เห็นแล้วว่าคุณและทีมงานของคุณต้องไปปรับความคิดทัศนคติต่างๆซึ่งยังไม่พร้อมสำหรับเวทีระดับนี้ ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความสง่างามเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ชนะคุณขาดทั้งสองอย่าง และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับซึ่งชาวอินเดียท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าไม่แต่งหน้ายิ่งไม่สวยดังนั้นคุณควรไปประกวดในเวทีเมียนมาของคุณเพียงเท่านั้นมันเป็นวิธีที่สมควรคู่ควรกับมงกุฎของคุณดังนั้นหยุดคิดว่าคุณดีที่สุดในรายการระดับนานาชาติร้องไห้ต่อไปสาวน้อย ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวอินเดียนะท่านผู้ชมนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ